ถ้าคุณกิน Dr.PONG UC-II ติดต่อกัน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน จะเกิดอะไรขึ้นกับข้อเข่า อาหารเสริมตัวนี้ใช้คอลลาเจน Type ทู แบบ Undenatured จากอเมริกา หนึ่ง แคปซูลมี UC-II สี่สิบ มิลลิกรัม มีงานวิจัยยืนยันแบบ Double Blind Placebo Controlled Study หลังทานต่อเนื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน กลุ่มที่ได้รับ UC-II เคลื่อนไหวข้อเข่าได้ดีขึ้น และมีอาการติดขัดลดลงเวลาทำกิจกรรม เพราะ UC-II เข้าไปทำงานกับระบบภูมิคุ้มกัน เหมาะสำหรับผู้ที่มีอาการเข่าเสื่อม หรือเคลื่อนไหวติดขัดวิธีใช้ง่ายมาก วันละ หนึ่ง แคปซูล พร้อมอาหาร แนะนำให้ต่อเนื่องอย่างน้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน งานวิจัยยืนยันว่าช่วยเพิ่มช่วงการเหยียดของข้อเข่าทำให้การใช้ชีวิตประจำวันง่ายขึ้น และทำกิจกรรมที่ชอบได้อย่างมั่นใจ นี่คือเหตุผลที่หลายคนเลือก Dr.PONG UC-II เพราะเป็นสูตรลิขสิทธิ์ตรงจากสหรัฐอเมริกา และมั่นใจได้ว่าปลอดภัย ทานร่วมกับยาอื่นได้ หนึ่ง แคปซูลต่อวันเพื่อเข่าที่ดีขึ้น Dr.PONG Undenatured Collagen Type ทู สี่สิบ มิลลิกรัม กดสั่งได้เลยในตะกร้า หรือมีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ